สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนหน้าจอของ Infinix Hot สิบสอง นะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพของจอเป็นยังไงนะคะ อ่า อันนี้เป็นจอที่เปลี่ยนไปนะคะ นี่นะคะ ของลูกค้านะคะ จอแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ
เครื่องไหม เอาแล้วมันจะรู้ได้ไงอ่ะก็เราก็รอดูเครื่องแดงมาซ่อม
อ่า อันนี้จะมีแถมฟิล์มให้ด้วยนะคะ จะแถมให้ทุกรุ่นเลยนะคะ
อันนี้เป็นทีวี
เริ่มแรกเราก็จะมาดูที่สีของหน้าจอนะคะ ว่าถ้าปรับความสว่างให้สูงที่สุดกับต่ำที่สุดเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
เปลี่ยนฟิล์มได้ไหมคะเนี่ย
อันนี้
ไอโฟนอ่ะ
แสงสว่างสูงที่สุดนะคะ
ฟิล์มกระจกร้อยหนึ่ง เดี๋ยวรบกวนเข้าห้องด้านข้างน้องผู้ชายได้เลย
นี่นะคะ ต่อไปแสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ นี่นะคะ สามารถเพิ่มแสงลดแสงได้นะคะ ต่อไปเรามาดูที่ทัชสกรีนกันบ้างนะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยทัชสกรีนเป็นยังไงบ้างนะคะ เราก็วาดไปทั่วหน้าจอเลยนะคะ เพื่อจะดูว่าทัชสกรีนได้ไหม หลังจากเปลี่ยนจอไป ทัชสกรีนหน้าจอได้นะคะ นี่ทัชได้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ นี่นะคะ ต่อไปสีหน้าจอนะคะ นี่นะคะสีจอ ไม่มีเดพิเซลไม่ขึ้นเส้นนะคะ สีจอไม่เพี้ยนนะคะ นี่นะคะ คุณภาพสีก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ นี่นะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮมกดได้นะคะ หน้าจอลื่นไหลนะคะ ไม่มีกระตุกเลย ดูคลิปดูวิดีโอได้นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอสามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ